สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะแอดมินมีแนวทาง ตำลาวครกแตกนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปริมโขงกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ แอดก็มีแนวทางมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสามตัวเน้น สองตัวเน้น แล้วก็สามตัวรอง สองตัวรองนะคะ แอดแปลงให้วินให้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในห้าตัวนี้นะคะ อยู่ในห้าตัวที่แอดให้ไปนะคะ ถ้ามีอยู่ในนั้นไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสามตัว สองตัว แล้วก็สี่ตัวนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ แนวทางในวันนี้นะคะ วัน วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แอดต้องขอโทษด้วยนะคะ หลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ แอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ที่ลงช้านะคะ พอดีว่าติดงานติดภารกิจนี่แหละค่ะ และพอจะมาทำจริงๆ คอมก็เสียนะคะท่านผู้ชม แล้วก็แอดก็แก้สถานการณ์คือทำได้เท่าที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ อาจจะไม่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ ก็มีลมหนาวมานิดนึงนะคะ แต่บางพื้นที่น้ำก็ยังท่วมอยู่ แอดขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยนะคะ แล้วก็วันนี้ทุกคนก็จะยุ่งๆกันอยู่กับอ่า ทุกคนก็กำลังอาจจะยุ่งๆใช่ไหมคนละครึ่งพัดใช่ไหมคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะตำราวยกถาดนะคะ สองศูนย์สี่เจ็ดห้า นะคะท่านผู้ชม ไม่หลุดแน่นอนอยู่ในห้าตัวนี้นะคะ แอดวินให้แล้วทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว และก็สี่ตัวตามนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยากจะเอามานำเสนอนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ อยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้โชคดี แล้วก็ แตกสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวรองกันนะคะ แอดแปลงให้แล้วก็แยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามตัวรองสองตัวรองนะคะ แอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ได้แยกสีเลยนะคะ อาจจะดูเหมือนเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แอดก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนคิดถึงทุกคนเลยนะคะ ดีจริง ๆ วันนี้ว่าจะไม่ลงด้วยนะคะเนาะเพราะว่าเครื่องมีปัญหาแต่ว่าเออกลัวว่า เอฟ ซี จะรอนะคะ ก็เลยเออมาลงดีกว่าอาจจะไม่เรียบร้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ลงใช่ไหมคะ แอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ของทิพย์นาคามีโชคมีลาภนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ